สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บอีกแล้วค่ะ สาวเมย์ก็มากับบ่าวไก่คือเก่าล่ะพี่น้อง หายไปหลายมื้อค่ะช่วงนี้ มื้อนี้ก็เฮาสองคนนะคะได้ยำมาม่าค่ะ ถาดบักใหญ่เลยพี่น้องยำใส่ปูอัดแล้วก็หมูยอค่ะ มีผักแกล้มก็มีบักแตงบักถั่วแล้วก็ผักอิหยังก่อนเนี่ยผักกาดขาวบ่
กัดขาว
ผักกาดขาวค่ะพี่น้อง มามื้อนี้มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องหายไปหลายมื้อ มาเด้อจ้าพุ่นน่ะเบิ่งน้ำใส่น้ำหลายๆเพราะมันสิได้สด
มาเด้อครับมาเด้อ ยำแซ่บๆมีอะไรบ้างยำเนี่ย
หิวแฮงพี่น้องเอ้ย นี่หยังมาม่า
อืม
มื้อน่ะเบิ่ง บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเบิ่งเถ้อะ
โอ
โอ้เหีย
โอ้ ไหลไหลไหล ล้น
ยัดเต็มที่พี่น้อง ขอคำใหญ่ๆบ่พุ่นน่ะเบิ่ง
ปูอัดนะครับพี่น้องครับ
อื้อหือ
ไหน
สมดี
โอ้สาวเมย์ไม่ตัดเส้นเลย
เสียงมันขาดมาแซ่บ
อืม
มาแล้วจ้ะแซ่บๆน้ำกันใส่หมูยอใส่ปูอัดพี่น้อง
แซ่บ แซ่บไปเลย ปกติจะเป็นวุ้นเส้นนะครับ เปลี่ยนเป็นมาม่าอร่อยแบบเนาะ
หอมมีมักมาม่า
อืม
ลงพี่น้อง
อืม โอ้เส้นยาวพี่น้อง
สามีบ่ได้ตัดค่ะ
อืม
ถ้าตัดแล้วเส้นสันมันกินบ่แซ่บค่ะแม่ว่า
แมน เอามือเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ อืม
เสียงว่าไก่สูบเอาสูบเอา
อืม
เบิ่งคำใหญ่ๆก่อนเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ยื้อ
อืม แซ่บเลยเนาะ อืมแกงกับผักพี่น้อง เข้ากัน ประกาศมางามงามสาวนี้
จะแสบมือจะหิวหรือเปล่าเนี่ย ส่วนให้มันลองเลย
ทิชชู่เหรอสามี
เดินขาไม่ขอแบบ ทำยังไงที่เราพี่น้อง น้ำมัน ขอเบิ่ง บ้าพี่น้อง มาม่า3พอพี่น้องสองคน เบิ่งเลย
โอ้ ลูกชิ้นไหล เนาะ
แซ่บให้พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ
อืม
โอ้ย แซ่บกระตอกกระเดียว
หิวแล้วแบบสามีเปล่าอ่ะ หิวเนี่ย
หิวแล้วอดเข่าเที่ยงเนาะ
อืม
มันก็เศร้าเท่าเดียวพี่น้อง
หมดแล้ว ว่าใส่หลายนี่ใส่น้อยนะเนี่ย เนาะ
บังพี่น้องทำยังไงค่ะ สามีหิวนำนะ หิวต้มอึ่ง
อืม
ปีนี้มันกินได้เสือเลยพี่น้อง อึ่งก็บ่ได้ไปไต่ได้เสือเลยเนาะ อันเห็นในเพจเขาขายอึ่งไข่ว่าซั่นทักไปถามเขา เขาบอกว่าโอ้ต้องรอฝนตกก่อนจ้าว่าซั่นโอ้ อยากกินหลายพี่น้อง ซุปปีนี้เขาไปไต่กันเองเนาะ บอกใครบ่เว้านำมา กินอย่างเดียวมัน ส่วนเว้าก็เงียบอย่างเดียวเลย
หิวแล้ว
บ่อื้อบ่หือเลยพี่น้อง นั่นแหละผ้าอดเข่าค่ะพี่น้องมั้ง น้ำดีดใต้ตา
อืมกินอะไรก็แซ่บเนาะ กินอะไรก็อร่อย
ไม่ต้องอดเข่าของพี่ไม่กินยังแซ่บ ป้าเกียหาตอนมาม่าพี่น้องมาเนี่ย มาม่า3ตอนเบิร์ดเหรอเดี๋ยวมาม่า3ตอนมา มาม่า3ห่อ บ่แต่สิหลายน้อยเดี๋ยวนึงตัวเนี่ย บ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ บังค่ะ คำใหญ่ๆ แซ่บบ่
แต่ แตงมันกรอบดีเนาะ
ใส่เหรียญได้ มาปาดแทนน้ำแข็ง
อืม
น้ำเย็นๆมีแห้งท้องเด้อบัดนี้ เส้นมาม่าเบิดละบ่าวไก่เอ้ย มีแต่ตอนลูกชิ้น
ไหล
ตามมันเถอะ ลูกชิ้นนี่ของบ่าวไก่ล้วนๆมีแต่บ่าวไก่มักค่ะ ก็จะยังติดตา เบิดบ่
หมดสิ
<laughs> บ่เหลือแล้ว
มาม่าไม่มีก็กินแตงแก้ม
ตอนแรกสามีว่าสิยำใส่หมูกับหมูยอพี่น้อง บ่าวไก่ขอใส่เป็นหมูยอกับไป ปูอัดนั่นเล่ามักอะนะ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
พาบ่าวไก่ไปกินบุฟเฟ่ต์ หรือว่าชาบูก็ตามพี่น้อง ต้องได้เถียงกันเวลานั่งกิน เพราะว่า เพิ่นกินแต่ไอ้ลูกชิ้น พวกลูกชิ้นปูอัดไปจั่งซี้แหมพี่น้องถ้าร้านใดมีขนมจีบซาลาเปานี่โอ้แล้วโลด หมูกินอยู่ประมาณ4ตอนพี่น้อง ที่เหลือมีแต่ลูกชิ้น สามีก็จ่มแต่มากิน ชาบูจั่งซี้ค่ะพี่น้องมากินลูกชิ้นนี่ก็กินอยู่บ้านก็ได้เนาะ ต้องคุยกันก่อนเด้อพี่น้องก่อนสิไปว่าห้ามให้กินแต่ว่าให้กินเท่านี้เท่านี้ มันยังสิคุ้ม มื้อนี้บ่าวไก่บ่เว้าเลยสงสัยหิวแฮงค่ะพี่น้อง กินข้าวตั้งแต่มื้อเช้าจักโมง4 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ ที่ว่าสามีอัดอยู่นะคะเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่กับประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ค่อยได้กินข้าวกัน นั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่าย 3แล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสิกินข้าวเที่ยง โอ้แต่กินข้าวเที่ยงก็สิบ่หิวข้าวแลงอีกล่ะ ก็เลยว่าเออรออัดวิดีโอเทื่อเดียวโลดพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บหลายเนาะหมดเลย หลายแล้วเนี่ย ไม่น้อยๆนะตอนแรก
ได้แล้วมาม่า 3ห่อเนาะ
เผาไม่ได้กินแต่มาม่า
ทำให้มาม่า อันอิหยังก่อหมูยอกะ ท่อนยาวๆน้ำตลาดไปพี่น้องว่าซื้อมาถุงหนึ่งมันได้2ท่อนสามีเฮ็ดไปท่อนหนึ่ง อันปูอัดนี่ก็ห่อหนึ่ง ผู้ละคนถามว่ากินอันนี้กินข้าวอีกบ่ ถ้าเกิดนอนเกิน5 ทุ่มไปนี่5 ทุ่มยังบ่นอนนี่บ่าวไก่ต้องให้สามีมาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้อง
มันชอบหิวกลางคืนครับพี่น้อง
ถ้าเกิดว่ามีกับข้าวอยู่เราก็สิบ่ยาก แต่ว่าลางเทื่อแบบกับข้าวเรากินแลงเราก็เบิดพี่น้องอยู่สองคนเนาะ ล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยกินเลย ล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยแล้วก็เสียมันกับข้าวบ่เหลือ ถ้านอนเกิน5 ทุ่ม6 ทุ่มไปนี่ต้องมาเฮ็ดกับข้าวกินซุมื้อพี่น้อง
หมดแล้ว เรียบร้อยดี เกลี้ยง อืม
มื้อนี้เบิ่งทรงแล้วจั่งบ่แม่นบ่นอนบ่เกิน5 ทุ่ม จั่งใดก็ต้องได้ มาเฮ็ดให้บ่าวไก่กินแท้ เพราะมันบ่แม่นข้าว เพิ่นกินได้อันนี้ บอกกับพี่น้องนะเพราะบ่าวไก่มีแต่สามีเว้ามา
เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้ากินอะไรเด็ดๆฝากติดตามด้วยนะครับ รับรองว่าแซ่บอีหลี
เบิดพี่น้อง เหลือแต่ตอนพริกกับหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศ
อร่อยมาก
ถ้าแม่นกินมะเขือเทศก็บ่เหลือพี่น้อง เป็นจั่งใดนะจ้า ผู้ใดมักก็ลองเฮ็ดกินคือจั่งสาวเมย์บ่าวไก่ได้เด้อจ้า มื้อนี้เฮาสองคนก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่คอยติดตามให้กำลังใจ ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ลงซุมื้อปานใดค่ะ เพราะว่าก็ติดภารกิจเรื่อยๆอยู่ค่ะช่วงนี้ จั่งใดเฮาสองคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเมย์บ่าวไก่ไปตลอดแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง มื้อหน้าฟ้าใหม่ค่อยพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ